หลวงตาได้ปัญญาหลายมาอยู่นี่เนาะมาเห็นละบัดนี้ไม่ออกเขาเจ้าก็โอ้ยเนาะ ซึ่งผู้ชายเด้
แม่น
ได้หอดเซียวผู้เดมาพี่ มื้อ ได้เซียวผู้หนึ่งปลูกเซียวกัน เนาะ อายุซ้ำกันก็เลยว่ามึงเป็นเซียวกับกูเนาะกูมีเซียวอยู่เวียงจันทน์จักคนแนวว่าซั่นเนาะ หลวงตาเลยว่าการมาแต่ละครั้งเนี่ย หลวงตาก็ขอขอบอกขอบใจ เนาะ บรรดา ผู้ที่อำนวยความสะดวก ประสานงานทุกอย่างเนาะ คันหลวงตา เฮ็ดหยังได้ ซอยหยังได้เล็กๆน้อยๆตามศักยภาพหลวงตายินดี ที่ ทำงานร่วมกันจนฮอด มื้อสิ้นสุดพุ่นละ ได้ตลอดนะ หลวงตายินดีมากๆเลยเนาะโอเค
ขออนุญาตเข้าพิธีเนาะ ว่าสิเข้า คือจะครบแล้วเนาะพวกเขาร่วมพอ ขอน้อมนมัสการ พระอาจารย์หลวงตาสินทรัพย์ จารณธรรมโมพร้อมคณะสงฆ์ เมซีและออกตนญาติโยมจากราชอาณาจักรไทย นมัสการพระอาจารย์พงศวรรณอนุสินกรรมการศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ประธานมูลนิธิช่วยเหลือคนทุกข์ยากสาขานครหลวงเวียงจันทน์ ขอเฮียนท่านนางแสงเดือนลาจันทบูรณ์ รองประธานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ทั้งเป็น หัวหน้าคณะที่ปรึกษาเวียกงานสังคมการจัดตั้งสังคมศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ขอเฮียนท่านปริญญาเอกสุริโยดงสุนดารา อดีตรองรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการและกีฬา ทั้งเป็นกรรมการศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติและทั้งเป็น คณะ ที่ปรึกษาเวียกงานสังคมการจัดตั้งสังคมศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ก็แสดงความ นับถือฮักแพงบรรดาท่านท่านหญิงท่านชายแขกที่มีเกียรติที่ได้เข้าร่วมการพบปะครั้งนี้ โดยปฏิบัติตามวาระอันดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านปริญญาเอกสุริโยดงสุนดารา กรรมการศูนย์กลางแห่งชาติขึ้นมีคำเห็นกล่าวต้อนรับอันนั้นพระอาจารย์หลวงตาพร้อมคณะเนาะขอเรียนเชิญ
โอเค เนาะขอสาธุการเนาะ คือเมื่อกี้เนี่ยฟังปัญหามาแล้ว บ่มีปัญหาหรอก หลวงตาจะเห็นในปัญหามันง่ายขึ้น สิ เร่ง นะสำหรับงบประมาณ ที่ขาดอยู่ที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยถ้าได้อีกสัก1,500,000นี่ก็ที่ดี เนาะ คือให้มันได้สองหลังให้มันตรงสเปคเลยเนาะ ไม่ต้องไปลดสองหลังเนี้ยนะ เราจ่ายไปแล้ว1.1 ล้านถ้าได้อีกสัก1.5 ล้านเนี่ย มันจะคล่องตัวสำหรับเชอร่าเนี่ย ก็ให้ประสานกลับไปเนี่ยประสานเลยให้ส่งเลย นะให้ไปส่งเข้าไปหน้างานเลยจะได้ทำให้มันเสร็จนะ สำหรับเรื่องค่างบประมาณที่เนี่ยหลวงตา สำหรับ1.5 ล้านเนี่ยหลวงตาเดือนกุมภาเนี่ย เดือน 2หลวงตาจะเป็นคน หางบให้อีก1 ล้านบาท แล้วก็จะ ขอ หามาให้เพิ่มให้มันเป็น1.5 ล้านมันคงจะคล่องตัวกว่า คือไม่ต้องไป กังวลเลยไม่ต้องไปลดเลย เนาะ เดือนกุมภาวันที่20ไม่เกินเนี้ย นะไม่เกินวันที่20กุมภา หลวงตาต้อง หาเงิน1.5 ล้านเนี่ยมามอบให้พวกที่ก่อสร้างส่วนเรื่องวัสดุก่อสร้างกลับไปเนี้ยเดือนมกราเนี่ย เดือนนึงเนี่ย ให้จัดส่งเลยเชื้อราเข้าไปเลย นะ จัดเชื้อราเข้าไปเลยเนาะ สำหรับเรื่องรถ หลวงตาว่าอยากได้รถโฟร์วีลไปให้เด็กน้อยใส่อยู่หัน2 คัน มานะอยากจะมอบผ่านมาทาง หลวงพ่อพงศวรรค์นะ ไอ้ก็ต้องดำเนินการให้ด้วยเนาะเอารถแคปหรือ4 ประตูดี
เอาแคปก็หน่อย
แคปเนาะ แคปหรื
แคปจะดีกว่า
อไม่แคปก็ได้เอาตอนเดียวก็ได้จะเป็นโฟร์วิน ฮะ มันจะได้ ขับเคลื่อน4 ล้อนะเนาะมันจะดีเนาะจะได้ เด็กมันตรงนั้นจะได้ใช้คงได้ใช้งานแน่นอนเนาะ นะ สำหรับเรื่องงบประมาณเนี่ย เนาะอีก1.5 ล้านเนี่ยหลวงตาว่ามันเกิดคุณประโยชน์มาก ต่อคนส่วนมากต่อองค์กรมากต่อบุคลากรมาก นะมาเนาะ หลวงตาว่าไม่ คงไม่มากอ่ะ มากไหม
สาธุ ขั้นไม่เจิ้นเอ่ยปากแล้วง่ายเลยไหน
โอ้ย กูเศร้าเอ้ยเราก็สัตว์ เอาอย่างเงี้ย เนาะ ลูกศิษย์เราผู้ที่มีนั้นนะขอคนละ100,000 บาทได้ไหม ได้ไหมอีอ้วงได้แล้ว ไอ้บี100,000 200,000แล้ว อี100,000เนาะ ใครอีก100,000 500,000แล้ว5 หรือ 4วะ4เนาะ เนี่ยได้400,000แล้ว ฮะ แป๊ว 100,000 500,000แล้วเห็นไหมกูก็ปิ้นนิดใหญ่กว่าเขา ปิ้น เมื่อเกิดได้500,000แล้ว ใหญ่กว่าเขานะ2 1 ล้านเหรอ โอ้100,000เอาได้600,000แล้วเห็นไหม
600,000นะ
600,000แล้วเนาะ มา อย่ามาปากนะซุ่มออกความเห็นอย่าออกความเห็น ถ้าออกความเห็นต้องออกตังค์นี่ได้600,000ละ อ้าวเรือนั้นไม่ซีเจนออกหลวงตาคนละ200,000 1 ล้านบาท นะแล้วก็หลวงตาก็จะหาเพิ่มอีก 500,000อย่างนี้เห็นไหมนะเจ็บ100,000ไอ้อะ
นี่ ล้านเอ็ดอะไร
100,000เอา
ล้านสองล่ะ
เห็นไหมหาไม่ยากเลยครูบาชัย100,000 100,000
ล้านสามแล้ว
มา หลวงตาหน่อย50,000เนาะ
ล้านสามห้าแล้ว
50,000นี่เห็นไหม ร่วมกันงานนี้เราเห็นเด็กแล้วเนาะ นอกนั้นหลวงตาก็ออกคนละเล็กละน้อยก็ได้เนาะคนละหมื่น 20,000เนาะ แม่ชีวันเพ็ญนี่ก็จะประมาณ50,000เนี่ยเนาะ50,000
ล้านสี่แล้ว
เนาะ เนาะนอกนั้นก็ เท่าไรล่ะ
ล้านสี่ครับ
เนี่ยหาอีก100,000ก็ครบละเดี๋ยวเดือนกุมภาพันธ์ วันที่20จะมอบรถพร้อมรถเลย เดือน2สำหรับเงินกับรถมอบพร้อมกันแต่ว่าเชื้อราให้รีบเร่งวันเดือนมกราเดือนหนึ่งนี้ เนาะ ใจเติ้ลอีก100,000เห็นไหม สาธุ แต่ไตวายยังไม่ได้พูดนะเนี่ย
ขออนุญาตหลวงตา ขออนุญาตหลวงตาครับ การที่หลวงตาจะ มอบปัจจัย 1,500,000 บาทกับ รถ2 คัน ทางคณะมีความคิดเห็นอยากให้ทาง คณะของศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ไปรับที่วัดของหลวงตาจะดีกว่า
ได้ไหม
อันที่หนึ่งคือแสดงความมุทิตาต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงตา
ใครวันตาย ไม่ใช่นะหลวงตาไม่ได้เกิดวันที่18 กุมภานะ
14 กุมภาพันธ์
วันตาย หลวงตาตายวันที่18ตายอีดีเด้ตายจนเขาตำรวจมาชันสูตรผู้นี้ วันที่19จังฟื้น เขาก็เลยเอามือวันที่18วันหลวงตาตายเนี่ยเป็นวันมุทิตา มาบ่เป็นวันเกิดเด้อย่าไปบอกดิ
โดย
ผิดมา เพราะฉะนั้นเขาสิมอบเงิน 1,500,000กับรถอีก2 คันรถเป็นรถโฟวินเนาะ เพื่อซื้อ ຊຸກຍູ້ຜັກດັນ ຄັນບ້ານ ຜອ ລາວ เพื่อจะทำให้มันสำเร็จงานเนี้ยเนาะ แล้วเมื่อกี้ดูแล้วเนาะ ดูแล้ว ดูจากพวกเราดูเนาะ ดูหอพักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้ากูย้ายเมืองโบราณไปไว้ตรงนั้นได้ก็จะดีนะ
อีกข้อหนึ่งคืออาคารที่ทางคณะสงฆ์กับคณะแม่ชีวัด สำนักสงฆ์บ่อน้ำพระอินทร์สร้างนะ อยากขอยืมนามยศของหลวงตา คือจะเป็นอาคารจารณธัมโม หรือว่าจะเอาอาคารสิ้นคิด
เอาอาคารสิ้นคิดดีกว่า เหมือนศาลาสิ้นคิด
เด็กเขาก็ไม่เรียนแล้วจ้ะ เขาไม่คิดอะไรแล้ว
สวนสิ้นคิด <laughs> วันนี้หลวงตาสรุปยอดให้เลยนะ ไม่ต้องนั่นเลย รับเลย รับเป็นภาระตัวนี้ให้เนาะ ไหนๆ ก็ไหนๆ แล้วเนาะ วันที่ 20 เนี่ย หลวงตาจะมอบให้ไปรับมอบเอง แล้วก็เดือนมกราเดือน 1 เนี่ย ยังไงก็ต้องนำเฌอร่าเข้าไปสถานที่ให้ได้เนาะ มันจะได้เสร็จเนาะ นะ เผื่อหลวงตาก็จะได้ เด็กมันก็จะได้มีที่พัก เห็นไหม ก่อนฝนลง ก่อนหน้าฝนเนาะ ฮะ แม่นบ่ ยาทานแสงเดือน <laughs> แสงเดือนแสงดาว <laughs> ว่าเพราะฉะนั้นเห็นบ่ได้ครบแล้วเนาะ เนาะ เห็นบ่น้ำหยดเล็กๆ ก็เป็นสายธารธารใหญ่เลยคือกัน แต่ผู้ละเล็กละน้อย คันเกินมาก็บ่เป็นหยังเนาะ เกินมาจัก 2-3 ล้าน หลวงตาก็จะเอาไปซื้อรถ ฮะ ฮะ แม่นบ่ล่ะ ก็ได้ไปใส่รถนำ สำหรับหลวงตาอยากเฮ็ดให้มันสำเร็จเนาะ เนาะ ถือว่าได้มาร่วมสร้างคุณงามความดีเนาะ นี่เนาะ เพราะฉะนั้นวันที่ 20 วันที่ 18 กุมภา ไปได้เลยเนาะ ได้เลย ได้ ก่อน 18 กุมภาก็ได้ 18 กุมภา วันวาเลนไทน์ วันที่ 14 หลังวันที่ 14 <laughs> เนาะ หลวงตาก็ขอยืนยันว่าจะต้องผลักดันทำให้สำเร็จแน่นอน 1,000,000% เนาะ สบายใจได้เนาะ สาธุ ที่ไปไสต่อบัดนี้เฮา
ยังบ่เสร็จพิธีการเทื่อนะ
ไม่เสร็จเถอะ
โดย
สิได้ไปเที่ยวหม่องอื่น
เพราะว่า5 กับ 10 โมงหนึ่งเนาะ
บ่
โดยข้าน้อยขอประกอบความคิดความเห็นตื่ม นะ เจริญ น้อมนมัสการ หลวงตาสินทรัพย์จารณธรรมโมพระสิ้นคิดพร้อมด้วยคณะแม่ชี สำนักสงฆ์ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ เจริญพรท่านนางแสงเดือนหลาจันทบูรณ์ ประธานที่ปรึกษา ทางเป็นกรรมการศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติเจริญพรท่านปริญญาเอกศิริอุดม ศูนย์ดาราอดีตรัฐมนตรีห้องรัฐมนตรีกระทรวงศึกษา กรรมการศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ เจริญพรท่านบันดี หัวหน้ากรม สังคมการจัดตั้งสังคมศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ พร้อมด้วยกรมศาสนาแผนกศาสนา เนาะพนักงานสนชทุกท่าน ซึ่งมื้อนี้เป็นวันเป็นมงคลที่ว่าหลวงตาสินทรัพย์ พร้อมด้วยคณะได้เดินทางมาฮอด ศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ พร้อมทั้งได้เมตตา เพิ่มงบประมาณในการสร้างหอพักให้แก่ลูกหลานนักศึกษา ในเขตห่างไกลสอกหลีกเพิ่มอีก 1,500,000 บาทรวมเป็นยอดเงิน ที่หลวงตาจะมอบให้เป็น 2,500,000 บาท พร้อมทั้ง มีแผนจะมอบรถนำใช้ อีก2 คัน ที่จะให้ทั้งสองแขวงได้นำใช้ พร้อมทั้งผลักดันให้ทั้งบริษัทเซล่า หีบฮอดในการจัดส่งวัสดุในการก่อสร้างเนาะอันนี้ก็ถึงว่าเป็นแสดงถึงความเมตตากรุณาของทางหลวงตาสินทรัพย์พร้อมด้วยคณะแม่ชีออกตนญาติโยมเนาะ หมายความว่า ทางแขวงพงศาลีเป็นแขวงที่ว่า เดินทางยากเนาะใช้เวลาหลายชั่วโมงเนาะ เขาอาจจะแบบอนาคตก็บ่ฮู้ถ้าว่าสร้างหอพักแล้วถนนหนทางสะดวกเขาก็ควรให้หลวงตาไปมอบเอง เนาะบ่อยากให้เพิ่นมามอบแต่รูปนะเนาะอยากให้เพิ่นไปเห็นชีวิตตัวจริง แล้วก็ ถ้าทางอันเมืองโบราณมีโอกาสเนาะ ได้มาประเทศลาวอีก พระอาจารย์สิอาสาสมัครเป็นไกด์พาเที่ยวบึงฮีตคองประเพณี บางเทื่อเขาจะมี หลายๆอย่างที่ว่าเพิ่นต้องการข้อมูลด้าน วัตถุโบราณต่างๆนะที่ไปประกอบใส่ในเมืองโบราณเพิ่นได้ เขาจะนำพาไปบึงเนาะแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านวัฒนธรรม นะสิเป็นข้อมูลให้เพิ่นได้หลายอย่างตื้มเนาะ แล้วก็ตามแผนที่ว่าเฮามาในครั้งนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีนี้ยังมีการมอบ ใบเกียรติคุณ ย่องยอสรรเสริญต่อคุณงามความดีของทาง แม่ชีเจิ้น ที่ว่าได้ อุปถัมภ์ผ้าห่มเนาะ 4,000 ผืน พร้อมทั้งกระเป๋านักเรียนอีก860หน่วย ซึ่งหลวงตามอบฉันทะให้พระอาจารย์ไปมอบเมื่อวานนี้แล้วเนาะ ให้ไปมอบให้แก่ลูกหลานนักศึกษา เขาก็ดีใจเนาะแต่ถามว่าเพียงพอบ่ยังบ่เพียงพอแต่พระอาจารย์ก็ระดมลูกศิษย์อีก 1,000 หน่วยกระเป๋านี่นะ สิจะไปมอบอีกเที่ยวที่สองประมาณอีกสัก 2-3 อาทิตย์จะไปมอบตืมเนาะเพราะว่าเห็นกระเป๋าของเขาเก่าๆขาดๆบางคนก็กระเป๋าใหญ่บางคนก็กระเป๋าน้อยเนาะ อันน่ะมันก็เลยว่าเขาได้กระเป๋าแบบใหม่เขาก็ดีใจ จึงว่าจะเอาไปมอบตืมอีก 1,000 หน่วย ประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่จะไปอีกตัวนึงเนาะถ้าว่าหลวงตาอยากไปนำก็ให้ยินดีนั่งห่อไปคือเก่า <laughs> เนาะนั่งห่อไปคือเก่าเนาะต่อไปก็ขอมอบพิธีให้ครับ พิธีจะตั้งตื่มเนาะวันนี้เนาะ เอาเชิญไอซี่เจิ้น
โดย
มอบให้กับท่านนางเสียงเดือน
โดยจะได้เนาะ
หลวงตากับพระอาจารย์นางอยู่นี่
โดย เนาะเห็นเซินเนาะเพื่อเป็นสักขีพยานทางหลวงตาเพิ่นจะอยู่เบื้องหลัง ขอเห็นเซินทางอันนั้นเมซีเจน ในนามตั้งหน้าทางเบื้องของอันนั้นราชจักรไทยที่ได้เดินทางมาที่นี้ตั้งหน้าคณะมามอบ
โดย
แล้วก็เบื้องเฮาก็แม่นทาง
บ่เอาจับ